เสือหน่อยนอนแหละพี่น้องแม่น้องอาเนยก็สิได้ลงดำหน้าเนาะบัดนี้ มาเบิ่งทางนี้พี่น้องน้องตาล
แม่ ลูกก้า
น้องตาลขั
ลูกก้า
งแบบพ้นหยิบๆพี่น้องเอ้ยแบบ อายมันเข้ามาหาน้องเสือหน่อยเพิ่นเนาะ
ไป
เพิ่นก็เลยขึ้นไปผูกผ้าตังอยู่เทิงคือไว้ กันพ้นสะอาด เพราะว่าเที่ยงหน้าน้อยพี่น้อง หมวกปกขมอมไว้
ได้
เอาเลย
มา
เอาเลย
ยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องเอ้ยพ่อๆกับช่องน้องอาเนยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุคนพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อเมนูฮะก็มีปิ้งปลากับแจ่วกับขัวตักแตนหน่อยหนึ่งเนาะ สบายดีปะลุงไหมลูก
มีปลาลุง
ก๊อกกี้
ปลาลุง
กินลูกกิน อีหลายระวังกลางเด้อนางอาเนย ติบขาวพี่น้องเอ้ย แบบใส่อันยังก็เอิ้น ผาขาวแบบเป็นแยงเนาะมันจังแบบขาวบ่ติดพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยหน้าต้นตาลพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาดำหน้าอีกเนาะน้องตาลเพิ่นก็มานอนเอาน้องเสือพุ่น บ่าวเสือก็นอนอยู่โอ้โหพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิป้อนข้าวน้องอาเนยอย่าเพิ่นกินก้าง ระวังก้างเด้อลูก เอาออกก่อน ให้ก็กิน บ่แม่นก้างดอกตักแตนก็ เธอ ไอ้ปอมาดำหน้าแล้วพ่อ โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์งามแท้ ไอ้ปอเดี๋ยวโทรศัพท์งามเลยเนยในบ่โหลดนะเนย <laughs> นี่พี่น้อง นี่คือน้องเติกขันมาที่เรียบร้อยพี่น้องนี่บัดพ้นสิภาษาใส่น้องดอกห้ามกินข้าวแล้วบ่ กินกับหยัง ปิ้งตับ โอ้น้องอันนี้ก็เอาการบ้านมาเขียนพี่น้องเอ้ยกอไก่บอแบะ ฮะ
ไอ้ไปเฮ็ดบัตรเลย
ไผไปเฮ็ดบัตร เฮ็ดบัตรอยู่ไสบัด ฮะ เฮ็ดบัตรไปกรุงเทพบ่
เดือนหนึ่งไป กำหนดให้
อย่าถือประนำในโทรศัพท์ตอนนี้พ้นตกไว้บ่โหลดหันแล้ว น้องเสือหน่อยก็นอนพี่น้อง ไปแม่สิลงดำหน้าเด้อบัดนี้เด้อ ลงดำหน้าพี่น้อง พ่อน้องอาเนยดำถ่าอยู่หลุมเนาะมีลานทรายมาซอยมัน อ้าว ตกใจง่วงพญายจอย ป้าพักแหวนสมากระดอกกระเดียแทน ง่วงพญายจอยมาผูกวันนี้ โอ้ขาวขาวนี่เพิ่นอยากเป็นไผ่แบบนี้เนาะ ขาวเตี้ยขาวนี่ เพิ่นอยากตายเป็นหมองแบบนี้เนาะ นี่คือหน้าแบบดำก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ งามอยู่ หมองงามหมองขี้ละพี่น้องเอ้ยมันอยากเป็นแบบมันติดโรคติดภัยนะ มาผู้เดียว ป้าตะพอเนย ก็มาไทยไว้ให้ใหญ่แท้นี่ <laughs> เท่าพี่น้องเลย มาเบิ่งดูร้านทรายว่าสิไปกรุงเทพแล้วว่าซั่น สิเฮ็ดบัตรแล้วมื้ออื่นนี่ว่าซั่นสิไปไทยเลย มื้ออื่นสิขึ้นสวรรค์ได้เพิ่นว่าสิมาซอยแต่มื้อนี้ แม่ใหญ่สิพาขึ้นแม่ใหญ่ก็บอกให้น้องก๊อบเมื่อว่าซั่น <laughs> บ่จักนำเพิ่นเพิ่นสิไปไทยแล้วแม่เพิ่นอยู่ไทยพี่น้อง เด้พี่น้องสิดำลงไปนี่แหละนี่แถวนี่แหละ หายนี่ก็บ่ดำนั่นบ่มีน้ำ สิดำแต่แถวหม่องมีน้ำลงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยกล้า ตอนนี้ก็สิได้พ่อแต่บ่หลายดอกพ่อแต่ หาหกหายแหละท่านสิได้ก็ได้ ดำสำเบิดกะพี่น้องสำกะเฮา แล้วใส่ข้าวเจ้าคือจะว่าบ่ แต่ห้อยควยเขาจะมาเลี้ยงแทนนี่เป็นเอิดเติดเนี่ย อ่อนอยู่บ่ หน้านี่นะบอนที่สามพี่น้อง บอนที่สองก็แล้วแล้วบอนที่สามคือมาดามแบบสำกะเฮามีเนาะกะตาหนึ่งกะ400กว่ามัดพี่น้องเอ้ย ได้สำได้ก็เอา เสียดายกะน้อยมาดามเอา บางตาลก็นั่งกบเก็บกบเก็บอยู่ พ้นผ้าอากาศก็คือว่าสิตกมาอีกแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง มีว่าครึ้มเบิดทีบเลย บ่มีแสงแดดพอดี
ข้าวมึงไป แม่ไป
พ่อน้องอาเนยไทย คาดไหม มันเป็นไทยพี่น้องคาด แบบว่าเฮามาหักข้อดำเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้อันไทยหูดนี่เด้ มาหักข้อดำเอาเลย มันเพิ่นคาดหน้าพี่น้อง อ่อนเอ้ยรวยพี่น้องเป็นขี้ตม ดินดำดำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าแคมห่วยเนาะ จักหน่อยน้ำแกงไขมันในกาลวดบัดทีพี่น้องเอ้ยหาเก็บกิโลแล้วบัดนี้ โอ้น้องอาเนยกับน้องแก้มบุ๋มมาคือบ่เล่นไก่แท้นะพ่อ ตึ้มมักตาลตกลงมาพี่น้อง ขาวดำก่อนกำลังเคี้ยวกุ๊บขึ้นพี่น้องเอ้ยป้าตะโพดโพ ฝนตกหากะหยุดพี่น้องเอ้ย แบบลิ้นคอยอยู่ เอ้า <laughs> เพิ่นขาดให้มันอ่อนๆมันจังน้ำม่วนว่าซั่น <laughs> ไห้ใหญ่เลยไห้นี่ป้าโธ่ ตอนนี้หาคำสิแล้วบ่นี่เนาะ ไห้นั่นก็ยังอีกตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลานทรายดำถาอยู่ ลุยเป็นลุยสองผัวเมียมัน บรรยากาศดีๆพี่น้องหน้าต้นตาลพี่น้องเอ้ย เห็นน้องอาเนยแวบๆพากันไป ลงน้ำพายน้ำนองอยู่ไสเด้เนาะ อ๋อ สิได้พากันลงน้ำนองเลย พากันนั่งเล่นอยู่หนทางหั่น เขาเจ้าพากันปันหลังกันไปไสเนาะ อันนั้นเจ้าของเขาเจ้ามาดามเองพี่น้อง ทั้งหลุมแถวนั้นเนาะซ้ายนั่นเลาะขึ้นมา มีน้ำเบิดสู่ไห้พี่น้องเอ้ย จังได้กับผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจแม่น้องอาเนยพี่น้องมาดำนาท่งที่สามพี่น้อง <laughs> มาดำนาท่งที่สามพี่น้องเอ้ย จังได้ก็ ขอแรงมุกแรงใจจาก FC ทุกท่านหรือว่าป้าลุงทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องอาเนยพี่น้อง เฮ็ดจังได้เลยพี่น้องเอ้ย บ้านหน้าบ่อยังดำอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าพี่บ้าแต่แม่น้องอาเนยคนเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยบ่ได้พี่บ้าพี่น้อง แบบว่ากามันน้อยแล้วก็อีกอย่างก็ปกติก็ห่อข้าวสากแล้วจังมาดำ ก็ยังได้เกี่ยวอันนี้ยังบ่ทันละห่อข้าวพี่น้องเอ้ยมาดำนี่ก็บ่เกิน5มื้อดอกก็แล้วเลยพี่น้อง แม่น้องเนยก็เลยมาดำ กา400กว่ามัดเนาะได้เท่าไรก็เอา พี่น้องเนยก็ขาดคักเลยพี่น้องเอ้ยรวยอยู่ซ้ำสิดำม่วนเลย ดำบ่มีเมื่อยอีกต่างหากเลย น้องเสือน้อยก็ยังนอนน้องตาลเป็นคนเอาพี่น้องเอ้ย ใครได้แต่เพิ่นนอนเฮิงแหน่เนาะแม่น้องอาเนยก็ได้ดำนาซอยกันกับน้องอาเนยเนาะ ป้าขี่รถถีบอัดสาม คือเก่งแต่อัดสาม น้องก๊อฟเป็นคนถีบน้องอาเนยน้องแก้มบุ๋มพี่น้องป้าแต่สามคนเลย อันเด้อพี่น้องคลิปนี้แม่น้องอาเนยก็จะอัปเดตให้เบิ่งเพียงเท่านี้พี่น้องผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องอาเนยก็สิดำหน้าให้ใหญ่ต่อพี่น้อง จังได้ก็ จนค่ำไปพี่น้องเอ้ยมืดพุ่นแหละจะสิขึ้นนะมื้อนี้นะ จังได้ก็เป็นการเลยแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง